สดร้อนๆสวัสดี เชิญด้านนี้ก่อนค่ะ หรือว่าไม่จะโบกหรือจะโบกมือก่อน
บอกว่าวันนี้แฟนคลับพี่แอฟมารอตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะเห็นไหมคะผู้คนมากมาย
หนูบอกเลยว่า คอมเมนต์เพียบมากเมื่อไหร่จะขึ้นเมื่อไหร่จะขึ้นเขาไล่พวกนี้ลงหมดแล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ
กลัวไม่ขึ้นแทนไปก่อนเหรอคะ
หนูก็ไม่อยากแย่งซีนเท่าไหร่ค่ะแม่
สวัสดีค่ะ พร้อมหน้าพร้อมตากันมากๆ
หรอเดี๋ยวขอดูก่อนได้ไหมขอดูมาดู เออมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วทุกคนมาแล้วอ่ะทุกคนมาแล้ว
ไลฟ์รอไลฟ์รอ แฟนคลับโหลด
เดี๋ยวป้าต้องพาพี่แอฟไปส่องตรงนู้นด้วยนะ
เออเออเออ
คือฮามากๆอุ้ยเราใช่
นี่คือโกดังเดียวกับอินาลี
ใช่โกดังเดียวกับอินาลี
อินาลีอยู่ตรงนี้
เขาบอกใช่ไหมเขาบอกไหม
นะพี่พี่แอฟ
พี่อาร์มเดินไปแล้วก็ถ่าย
หรือว่าเห็นอ๋อใช่เออ
เนี่ยพี่แอฟเห็น ส่องมันไปดู
ห้ามเบิกเลยเขาเขียนห้ามเบิกของ
เห็นป่ะสินค้าพี่แอฟ
สินค้าเรา
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็
รอรอใช่
tie-in สินค้า
กล่องเขียวๆ
ใช่
เราด้วย
อ่ะ
ใช่
เขียนว่าห้ามเบิกเขียนว่าห้ามเบิกค่ะ
ของเรามีเยอะเราสั่งมาเยอะ
มาแล้ว
ไม่เหลือของมันอยู่ในสต็อก ไม่
อุ้ยที่เก็บเดียวกันอะเขินเลยอ่ะ
ของแม่ไลฟ์ได้ยัง
เออน่าจะได้แล้วนะยังไม่ได้เหรอฮะ
ลองก่อนไหม นี่นี่ให้ให้ให้
มันเดี๋ยวหนูเดินเรื่องให้ไม่ต้องห่วง ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวให้เขาลองก่อน
ยังไม่เคยไลฟ์ยังไม่ได้เหรอหนูหนูแอบเห็นเลยแม่
จากวันนั้นถึงวันนี้เขาไลฟ์ไปครั้งเดียวอะ
อ่ะ
แม่ปลดล็อกให้หนูก่อนได้ไหมคะ
ลองก่อนลองก่อนเดี๋ยวเขาจะมีสาย
ปลดล็อกให้หนูก่อนได้ไหมจ๊ะ
สายดำสายเทาช่วยเรา